พบคนจีนข้ามแดนอย่างผิดกฎหมายที่ชายแดนทางใต้ของสหรัฐเพิ่มขึ้นมากกว่า
The southern border seeing an over 1,000%
1,000% แอป TikTok เกี่ยวข้องกับการข้ามแดนที่เพิ่มขึ้นนี้อย่างไร หนึ่งในกลุ่มที่ข้ามพรมแดนสหรัฐมากที่สุดในขณะนี้ คือผู้อพยพชาวจีนที่ผิดกฎหมาย ตามรายงานจาก CBS ผู้อพยพบางส่วนพบช่องโหว่ด้วยความช่วยเหลือจากวิดีโอที่แชร์บน TikTok เวอร์ชันของจีน จำนวนชาวจีนที่ลักลอบข้ามแดนอย่างผิดกฎหมายพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ เมื่อปีที่แล้วมีมากกว่า 24,000 คนเข้าสหรัฐอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 1,000% เมื่อเทียบกับปีก่อน และจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้มีคนข้ามแดนมากกว่า 18,000 คนแล้ว บางคนหนีจากเศรษฐกิจที่ตกต่ำของจีน หรือการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่บ้านเกิด ฝ่ายนิติบัญญัติของสหรัฐมีความกังวลอีกประการหนึ่ง คือผู้อพยพชาวจีนผิดกฎหมายมากกว่า 90% ในปี 2566 เป็นผู้ใหญ่โสด เจ้าหน้าที่บอกว่าพวกเขาสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมการจารกรรมได้
Is the PRC
จีนกำลังหาประโยชน์จากวิกฤตที่ชายแดนทางใต้ของเราเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือไม่
I think we should
ฉันคิดว่าเราควรตั้งสมมติฐานไว้ว่า ช่องโหว่ที่ชายแดนภาคใต้ของเรานั้นเปิดกว้างสำหรับอิทธิพลของเผด็จการหลายประเภท ฉันคิดว่านั่นเป็นข้อสันนิษฐานที่ปลอดภัย หากมีช่องโหว่อยู่ คนที่ต่อต้านเราจะใช้มันเพื่อประโยชน์ของพวกเขา
สาธารณประชาชนจีนเป็นชื่อทางการของจีน ผู้อพยพชาวจีนจำนวนมากที่ต้องการข้ามพรมแดนสหรัฐอย่างผิดกฎหมาย จะบินไปที่เอกวาดอร์ก่อนเนื่องจากไม่ต้องใช้วีซ่า จากนั้นพวกเขาก็ไปที่เมืองติฮวาน่าในเม็กซิโก จากนั้นพวกเขาจ่ายเงิน 200-300 ดอลลาร์ให้กับผู้ลักลอบขนของเถื่อน เพื่อขับรถไปส่งตรงช่องโหว่ที่ชายแดน นั่นคือที่ TikTok เข้ามามีบทบาท รายงานจาก CBS ระบุว่าวิดีโอในแพลตฟอร์มดังกล่าวมีคำแนะนำอย่างละเอียดถึงวิธีการไปยังช่องโหว่ที่ชายแดน บริษัทจีนชื่อ ByteDance เป็นเจ้าของ TikTok แอปนี้ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในสหรัฐอเมริกา แต่ก็ก่อให้เกิดข้อถกเถียงเช่นกัน กว่า 30 รัฐในอเมริกาได้สั่งแบน TikTok ในอุปกรณ์ของรัฐบาล เนื่องจากปัญหาด้านความมั่นคงและการรวบรวมข้อมูล และบางคนกลัวว่าแอปนี้จะเผยแพร่เนื้อหาที่เป็นอันตรายให้เด็กๆดู สาเหตุที่คนจีนข้ามแดนอย่างผิดกฎหมายเพิ่มมากขึ้นแตกต่างกันไป ประการแรกมันยากขึ้นสำหรับพวกเขาที่จะขอวีซ่าท่องเที่ยวเข้าอเมริกา จากความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างทั้งสองประเทศ นอกจากนี้ดูเหมือนว่าชาวจีนจะมีโอกาสได้รับความคุ้มครองเป็นผู้ลี้ภัยมากขึ้น ผู้อพยพชาวจีนเกินครึ่งได้สถานะเป็นผู้ลี้ภัยเมื่อปีที่แล้ว เทียบกับ 14% จากประเทศอื่นๆ ศาลด้านการตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐได้ขอให้ชาวจีนกว่า 36,000 คนกลับไป แต่จีนมักจะไม่รับพลเมืองของตนคืน